พุทธธรรมแห่งความเมตตา ในเช้าของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สวนธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ถึงข้อธรรมบทที่ สามสิบเอ็ดนะเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา การโยกจิตออกจากกายเพื่อถอดถอน การมีในกาย การที่มีกายในจิต เหล่านั้นจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างหรือเจ้าคะ และเราต้องควร ที่จะฝึกบ่อยๆแบบไหนยังไงบ้าง ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังและพิจารณาตาม เพื่อเข้าใจและน้อมไปปฏิบัติฝึกฝน ให้เกิดผลตาม ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะเมื่อวานนี้ ลูกรู้สึกว่า สภาวธรรมในกาย มันหนัก มันทุกข์ มันร้อน มันมีหลายเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้รู้สึกเหนื่อย และหนักมาก จนอึดอัด และไม่รู้จะทำยังไง ทีนี้อยู่ๆก็เกิดสภาวธรรมหนึ่งขึ้นมาเช่นนี้ว่า โยกจิตออกจากกายดู ทีนี้ลูกก็เลยลอง โยกจิตออกจากกาย ทิ้งกายนี้ไปโดยการโยกจิตออก จึงทำให้ลูกรู้สึก เบาสบาย รู้สึกว่า ร่างกายนั้นเป็นของหนัก จิตนั้นเมื่อหลุดจากกายแล้ว เบาสบายดี เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ จนลูกรู้สึกตัวขึ้นมา ว่าบางครั้ง เราก็ยังคงหลงยึดกายนี้ว่าเป็นเรา เป็นตัวตนของเราอยู่ จนทำให้เราก็เลย เผลอทุกข์ไปกับเขาด้วย เผลอหนักเผลอเหนื่อย เราก็เลย ลืมไปว่าที่จริงเขาไม่มีในเรา เราไม่มีในเขา วันนี้ลูกจึงตั้งใจว่า จะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ ถึงข้อธรรมนี้ ในเรื่องนี้คือการโยกจิตออกจากกาย นะเจ้าค่ะ
ดีแล้วล่ะพระยาธรรมเอ่ย ถ้าอย่างนั้นก็จง ตั้งใจฟังให้ดีนะพระยาธรรม การที่เรานี่ ฝึกโยกจิตออกจากกายบ่อยๆย่อมเป็นประโยชน์ แก่ตัวของเราอยู่มาก เพราะว่าจิตก็คือจิตกายก็คือกาย ที่มันทุกข์มันทรมาน มันเหนื่อยมันหนักกันมาก ก็เพราะว่าจิตนั้น ไปยึดเอาถือเอาแบกเอา สภาวธรรมของกาย สิ่งต่างๆที่รวมอยู่ในกาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกนึกคิด เรื่องราวชีวิตหรืออะไรก็ตาม ยึดเอามาแบกเอามาเป็นเราเป็นตัวตนของเรา จนทับถมจิตจนจิตนี้ มันเหนื่อยมันล้า มันทุกข์มันท้อ แล้วก็ไม่รู้ตามความเป็นจริงก็เลย หลงอย่างนั้น ยึดอย่างนั้น แต่พระยาธรรมเอ่ย บุคคลผู้ที่รู้แล้วเข้าใจแล้วนั้น เขาก็จะพยายามฝึก ที่จะแยกจิตแยกกายออกจากกัน เพื่อที่จิตนั้นจะได้ไม่ต้องไปรับ ทุกขเวทนาทางกายเข้ามาเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เพราะกายนี้เป็นของหนัก ดังที่ลูกได้รู้สึกนั่นแหละลูก แล้วก็เช่นเดียวกันพระยาธรรม ลูกเห็นไหมเล่า ว่าในแต่ละครั้งที่ลูกนั้นโยกจิตออกจากกาย ขึ้นมาที่นี่ มาเฝ้าทูลถามข้อธรรมต่างๆมารับ ทำคำสอนในแต่ละตอนแต่ละคลิปลงไป เมื่อลูกแยกจิตออกมาแล้ว ไกลแสนไกล ลูกนั้น แยกจิตออกมารับสภาวะความละเอียดภายนอก ซึ่ง เป็นความละเอียดนอกเหนือจากกายของลูกนะลูก ลูกนั้นโยกจิตออกมาแล้ว จิตของลูกเบาสบายเป็นอิสระ เช่นนั้นใช่ไหมลูก เปรียบดัง ทิ้งภาระอันหนักหน่วงเอาไว้ เปรียบดัง การที่ลูกนั้น เป็นอิสระพ้นจาก สิ่งที่ ครอบงำลูกได้ จิตใจล่องลอย มาในที่ใดก็ได้เบาสบาย จิตสว่างไสวไม่มีทุกข์อะไร พระยาธรรมเอ่ย เห็นไหมลูก การโยกจิตออกจากกายมานั้น ก็สบาย ดังที่ลูกนั้นได้มาในทุกๆวันนี้ พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นการที่ถ้าหากว่าเรา รู้สึกแย่กับกายรู้สึกหนักกับกาย รู้สึกว่าทุกข์กับกายนี้ เราก็เลยฝึกโยกจิตออก แยกจิตออกไปในที่ใดที่หนึ่ง โดยการ เอาความรู้สึกนึกไปถึงที่ตรงนั้นแล้วไปตั้งมั่นความรู้สึกตรงนั้น โดยไม่รับรู้ความรู้สึกในกาย หรือว่าไม่สนใจ ย่อมเป็นสิ่งที่จะช่วยให้ลูก สามารถที่จะได้รับประโยชน์อันสูงสุดได้ เพราะย่อมจะทำให้ลูกนั้น ค่อยๆต่อตอนการมีเราในกายการมีกายในเราได้ ลูกเอ๋ย ดีแล้วล่ะที่ลูก ได้ฝึกเช่นนี้อย่างนี้ จงหมั่นฝึก ต่อไปเรื่อยๆทุกวันเมื่อหนักเหนื่อยมาก ก็ลองฝึกโยกจิตออกจาก สภาวะของกายนั้นดู เพราะเรื่องของกายก็คือเรื่องของกรรม เรื่องของกิเลสตัณหา เรื่องของวัฏสงสารเรื่องแห่งทะเลทุกข์ ฉะนั้นจงหมั่นฝึกโยกจิตออกจากกายบ่อยๆนะพระยาธรรม ย่อมเกิดประโยชน์แก่ลูกได้มากล่ะ เอาละนะพระยาธรรม ลูกก็พอจะเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ลูกทำสิ่งที่ลูกรู้สึก การแยกจิตออกจากกายนั้น เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่ควรจะทำแล้ว ก็ลองพิจารณาเพิ่มเติม ตามขั้นตอน ทั้งห้าขั้นตอนดังต่อไปนี้นะ ลูกจะได้เข้าใจ เป็นขั้นเป็นตอนไป ประการที่หนึ่ง ลูกนั้นควรที่จะฝึกฝนตน ให้เกิดสมาธิเสียก่อน เพราะบุคคลผู้ไม่มีสมาธิ ย่อมไม่สามารถที่จะ แยกจิตแยกกายได้ เพราะเขาจะยังจมปักอยู่และเป็นของกันและกัน กายคลุกเข้ากับจิตจิตคลุกเข้ากับกาย เป็นอันหนึ่งอันเดียวอยู่อย่างนั้นแหละลูก ฉะนั้นลูกควรที่จะฝึกสมาธิให้เกิดขึ้นในตน ฝึกไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นสมาธิกองไหนๆก็ตามเถอะลูก ฝึกไปเรื่อยๆให้จิตของลูก เกิดความสงบเกิดความนิ่งเฉยให้ได้เสียก่อน เมื่อเกิดความสงบ เกิดความนิ่งเฉยขึ้นแล้ว ก็หาจิตของตนเองให้เจอ เมื่อหาจิตของตนเจอแล้ว ก็เอาความรู้สึกในจิตนั้น แยกออกจากกายไป ด้วยการ ให้จิตนั้น ฝึกถอดออกจากกายโยกออกจากกายแยกออกจากกายไป บางคนอาจจะเกิดสภาวะ ของเรื่องที่ จิตนั้นเกิดแสงสว่างขึ้นมา เราก็ ทำให้มันสว่างไสวและฝึกออกจากกายไป ด้วยการ ทำสมาธิอยู่อยู่ในฌานสมาธิอยู่ ฝึกแยกไปอย่างนั้นละลูก บางคนอาจจะไม่ได้เห็นสภาวธรรมเช่นนั้นจริงๆหมายถึงว่าฝึกเพียงใดก็ไม่เห็น ก็ลองทำเช่นนี้ดู พอจิตใจสงบแล้วตั้งมั่นแล้ว เราก็ลอง โยกจิตออกด้วยการนึกถึงพระนิพพาน หรือนึกถึงสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ที่เป็นสถานที่ที่ เป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่เรา พอจะนึกได้จดจำได้ ฝึกแยกออกไปด้วยการ คิดไปก่อนนึกไปก่อน โดยส่งจิตออกไปตามความคิดนั้น เพื่อจะได้ไม่ลงอยู่ติดอยู่ในกายนี้ลูกเอ๋ย ฉะนั้นประการที่หนึ่งนี้ ฝึกสมาธิให้ก่อเกิด โยกจิตออกไปจากกายด้วยกำลังของสมาธิ และฝึกอย่างนี้ทำเช่นนี้บ่อยๆจนเราตัดความยึดมั่นถือมั่นในกายได้ ในระดับหนึ่ง ก็จะเป็นผลที่ดี จะช่วยเราตัดการ ยึดมั่นถือมั่นในกายได้ในระดับหนึ่ง ต่อไปประการที่สอง เมื่อลูกนั้นฝึกฝนตนจนเกิดสมาธิ แยกจิตออกจากกายไปได้แล้ว มีพลังของจิตอย่างเต็มกำลังแล้ว ก็มันใช้ กำลังของสมาธิจิตที่อยู่ภายนอกกายนั้น กลับมาพิจารณากายพิจารณาภายในร่างกายนี้ ให้เห็นตามความเป็นจริง เห็นตามความเป็นจริงของ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟของอาการสามสิบสอง ที่มีอยู่ในร่างกายเห็นการเกิดการดับของกายนี้ แล้วก็ให้เห็นตามความเป็นจริงว่า เขาไม่เที่ยงแท้ไม่มีอยู่ในเราเราไม่มีอยู่ในเขา มันเอาจิตที่มีพลังของสมาธิแล้ว จิตที่ โยกออกจากกายแล้วกลับมาพิจารณากาย อยู่นอกกายมองดูกายพิจารณาเขา ยังว่าเขานั้นเป็นผู้อื่นเช่นนั้นแหละลูก ให้เห็นความไม่สวยไม่งามความไม่เที่ยงแท้ ความหนักความเหนื่อยความทุกข์ความท้อ จะอยู่ในกายนี้ จนจิตของเรา รู้ตามความเป็นจริงแบ่งแยกได้ชัดเจน ไม่ปรารถนายึดถือข้องเกี่ยวกับกายอีก พระยาธรรมเอ่ย เราจงถอดถอนเช่นนี้ละลูก ก็จะทำให้เราเบื่อหน่ายในกายไม่ยึดถือยึดมั่นในกาย เห็นกายตามสภาวะความเป็นจริง เราก็จะสักแต่ว่า ดำเนินชีวิตไป จิตก็จะไม่ยึดติดในกายอีก ต่อไปประการที่สาม ให้ลูกทั้งหลายนั้น คอยฝึกฝน จิตของลูกนั้น ให้ตั้งมั่นสงบให้ทรงพลังความรู้ตื่น และคอยฝึกเช่นนี้ ไปเรื่อยๆจนกว่าจิตของลูกนั้น จะรู้ตื่นตามระดับตามขั้นตามตอน และฝึกฝนไปเรื่อยๆจนจิตของลูกนั้น รู้ตื่นอย่างแข็งแกร่ง เมื่อลูกนั้นรู้ตื่นอย่างแท้จริง มีพลังความรู้ตื่นตั้งมั่นอย่างแข็งแกร่งในตน ลูกย่อมสามารถมีพลังทางจิต ที่จะสามารถถอดถอน กายนี้ออกจากจิตได้ อย่างเด็ดขาด ถอดถอนการมีเราในกายการมีกายในเราได้ อย่างแท้จริง ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จงมันฝึกฝนตนฝึกฝนตน ให้จิตของลูกนั้นแข็งแกร่งด้วยการ ทำความดี ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พอจะทำได้ และทำไปเพื่อขัดเพื่อเกลาเจรไน จิตดวงนี้ให้สว่างไสว ให้เกิดสติเกิดปัญญาอันรู้ตื่นขึ้นมาลูก แล้วลูกก็จะมีกำลังมากพอที่จะถอดถอน สิ่งครอบงำจิตคือกายกรรมและกิเลสตัณหา คือเรื่องราว แห่งวัฏสงสารนี้ พระยาธรรมเอ่ย จงฝึกจิต ให้เป็นพุทธะ ฝึกจิตให้รู้ตื่นเบิกบาน แข็งแกร่งมั่นคง เช่นนั้นเถิดลูก แล้วลูกก็จะ เห็นตามความเป็นจริงยอมรับความเป็นจริงอยู่เหนือความเป็นจริง การยึดติดในกาย การลุ่มหลงจมอยู่ในกายย่อมจะไม่มีแก่ลูกอีกต่อไป ต่อไปประการที่สี่ ให้ลูกนั้นฝึกที่จะแยกจิตแยกกายอยู่บ่อยๆแยกด้วยจิตที่รู้ตื่นที่ลูกได้ฝึกฝนมา เช่นประการที่หนึ่งก็คือ ฝึกแยกในฌานสมาธิ ขณะที่ทำสมาธิลูก แต่ประการที่สี่นี้คือ ฝึกในทุกขณะ ที่เรานี้กำลังดำรงชีวิตอยู่ก็ตาม ฝึกในทุกอิริยาบถ ฝึกบ่อยๆฝึกตาม รอบตามเวลา ที่เรานี้รู้ตัว เรานี้ควรที่จะฝึกอยู่เสมอไม่ว่า จะอยู่ในฌานสมาธิ หรืออยู่ในสภาวะ นอกฌาน คือดำรงชีวิตอยู่ ในทุกอิริยาบถทุกขั้นทุกตอน ฝึกด้วยจิตที่รู้ตื่น ตื่นรู้ตลอดเวลา เราคอยฝึกอยู่เสมอเสมอ ในทุกอิริยาบถลูก และฝึกได้ตลอดเวลาว่า กายนี้ไม่ใช่ตัวตนของเรา เราไม่มีในกายกายไม่มีในเราฝึกแยกจิตโยกจิต ออกไปในที่ที่มีพลังในที่ที่ทรงพลัง ออกจากกิเลสตัณหาออกจากความยึดติดลุ่มหลง ให้จิตของเราเบาสบาย แยกจิตแยกกาย เช่นนี้ละพระยาธรรม ทำอยู่บ่อยๆหลับตาลืมตา ทำกิจการงานได้อยู่รู้สึกสุขหรือรู้สึกทุกข์ เราจงมีสติ ระลึกรู้อยู่บ่อยๆระลึกรู้อยู่เสมอๆเช่นนี้ละลูก ว่ากายไม่มีในเราเราไม่มีในกาย ฝึกโยกจิตออกจากกายฝึกแยกจิตออกไป ทำอย่างนี้บ่อยๆลูก ทำไปเรื่อยๆจนเกิดความเคยชิน เกิดการคุ้นเคยกับสิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่มีอยู่ เห็นตามความเป็นจริงในการแยกจิตแยกกาย และเห็นอย่างผู้รู้ตื่น ไม่ได้เห็น แค่ตามกำลังของฌานสมาธิ แต่เห็นตามความรู้ตื่นความเบิกบานอย่างแท้จริง ต่อไปประการที่ห้า ลูกนั้นจงฝึกจิตอย่างนี้คือการ แยกจิตแยกกาย และฝึกให้ได้แยกให้ได้ จนถึงการ ฝึกแยกจิตแยกกายได้อย่างแท้จริงเด็ดขาด จิตไม่หลงยึดกาย ไม่มีอารมณ์ของการ เผลอบ้างหลงบ้างอีกต่อไป จิตตั้งมั่นสว่างไสว เข้าใจการดำเนินไปของร่างกาย และไม่มีการเผลอยึดอีกต่อไป เพราะจิตตัดขาดจากกายได้อย่างเด็ดขาด กายจึงเป็นเพียงสภาวธรรม ที่ดำเนินไปตามเหตุจำเป็นของการใช้งาน จิตจึงดำเนินอยู่ ตั้งมั่นอยู่ ซึ่งความรู้ตื่นอยู่เสมอ สิ่งใดที่เกิดขึ้นในกาย จึงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะกระทบเข้าไปถึงจิตได้อีกต่อไป สิ่งใดที่เกิดขึ้นในจิต จึงเป็นสิ่งที่ ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยการเกี่ยวข้องด้วยกายอีก เพราะจะเป็นเพียงสภาวธรรมของจิตที่สว่างไสว ตลอดไป เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม จิตจึงไม่รับทุกข์ในกายไม่สนใจกาย กายจึงมีไปอย่างนั้นเอง ดำเนินไปตามเหตุเช่นนั้นเอง เพราะจิตกับกายแยกออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดแล้ว พระยาธรรมเอ่ย ลูกก็ลองฝึกฝนตนเอง ฝึกฝนเช่นนี้ลูก การตัดจิตออกจากกาย การตัดกายออกจากจิต การแยกจิตแยกกายนั้น เราก็จะต้องฝึกให้ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เป็นลำดับลำดับไป ฝึกเป็นช่วงๆเป็นระยะระยะ แล้วก็ค่อยฝึกไปอยู่เสมอเสมอ จนตัดขาดได้อย่างแท้จริงพระยาธรรมเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเราจงกล่าวตามนั้นมาเถิดพระยาธรรม
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการ โยกจิตออกจากกาย การแยกกายออกจากจิต เป็นสิ่งที่เราควรที่จะทำอยู่เสมอ เพราะจะเป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์แก่เรามาก คือการถอดถอน การมีในกาย การมีกายในเราอย่างเด็ดขาด ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง และเราก็ควรจะทำ โดยการฝึกสมาธิ ให้ทรงฌานสมาธิก่อน และฝึกแยกในสมาธิบ่อยๆ จิตที่แยกออกจากกายในสมาธิ โดยการ พิจารณากายนั้น ด้วยการที่อยู่นอกเหนือจากกาย คือโยกจิตออกไป ทรงฌานแล้วกลับมาพิจารณากาย ให้เห็นตามความเป็นจริง เราควรจะฝึกจิตของเราให้มีพลังความรู้ตื่น ตามขั้นตามระดับ ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงซึ่งความรู้ตื่นอย่างแข็งแกร่ง และควรที่จะฝึกแยกจิตแยกกายด้วยจิต ที่รู้ตื่นที่ไม่ใช่แยกจากฌานสมาธิ ฝึกแยกจนกว่าจิตของเรา จะแข็งแกร่ง แล้วก็ แยกจากกายได้อย่างแท้จริงอย่างเด็ดขาด จึงจะใช้ได้ ลูกจะน้อมไปปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าค่ะ จะหมั่นฝึกในฌานสมาธิ แล้วก็ ฝึกกลับมาพิจารณากาย ฝึกให้จิตนั้นแข็งแกร่ง ฝึกแยกจิตแยกกายในทุกขณะจิต ด้วยจิตที่รู้ตื่น ฝึกจนแยกได้อย่างแท้จริง พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาลูกนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน ไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ